ในเรื่องต่อไปเมื่อสักครู่ที่จบเรื่อง แท่งเทียนไปแล้วนะครับหรือ candlestick ไปแล้วต่อมานี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ของเทรนด์นะครับหรือการขีดเทรนด์ แต่ก่อนที่จะไปหัดขีดเทรนด์นะครับ ก็จะมาเรียนเรื่องทฤษฎีก่อนนะครับว่า มันมีรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับไม่ใช่ขีดกันไปมั่วๆนะครับ บางคนเขาก็จะหาว่าเรามั่วนะครับว่าขีด แบบนั้นแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องไปฟังเขา ถ้าเรารู้เรื่อง ทฤษฎีแล้วนะครับเราขีดเป็น เราขีดอย่างมีความหมายนะครับ แล้วก็จะใช้ คาดเดาแนวโน้มได้นะครับ รูปแบบของแนวโน้มอย่างที่บอก เราจะศึกษาแค่สองแบบเอง คือการเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่ายังเป็นแนวโน้มเดิมอยู่นะครับ นะครับเรามาศึกษาเรื่องรูปแบบการเปลี่ยนแนวโน้ม หรือหรือว่า reversal trend ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป ถึง เรื่องการขีดเทรนด์นะครับว่า หุ้นจะ ต้องขีดยังไงในกราฟแท่งเทียนเราจะขีดกราฟยังไงขีดตรงไหนเริ่มต้นอะไรยังไง ให้มาดูความหมายมันก่อนนะครับว่าการสร้างเทรนด์ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเราจะได้หาจุดซื้อจุดขาย นะครับว่าเราควรจะ ไปซื้อไปขายตรงไหนนะครับ การหาจุดซื้อนะครับหรือจุดขายอย่างในภาพนี้ครับเรามาซื้อตรงนี้ เราจุดขายตรงนี้ที่เราจะกำหนดได้แต่เกิดเราจะไม่ขายตรงนี้เราก็ควรจะสร้างจุดหยุดกำไรไว้นะครับก่อนที่มันจะขาดทุนนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ขึ้นแล้วไม่ขาย นะครับบางที ก็ปล่อยมาจนกลับมาเท่าทุนหรือขาดทุนก็มีนะครับ ครับก่อนที่จะไปขีดเส้นไปหัดกับเจ้าของจริงเรามาดูทฤษฎีก่อนนะครับ เพื่อให้ความเข้าใจนะครับสมมุติว่ากราฟเป็นอย่างเส้นสีดำนะครับ ตรง นี้นะครับที่เป็นหยักๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปแบบนี้นะครับ หรือ เอช หนึ่ง โล หนึ่งนี่คือ High หนึ่ง โล หนึ่งนี่นะครับ High สอง โล สองและ High สามแบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับกราฟยักยักขึ้นไปเงี้ย เราก็ลากจากจุดต่ำสุดของมันนะครับในเส้นสีแดงเนี่ยเราขีดไป นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า up trend นะครับ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้น เส้นแนวรับ นะครับ เป็นเส้น support นั่นเองนะครับ เส้นแนวรับ ขณะเดียวกันสมมติว่าหุ้นกำลังมีแนวโน้มลงนะครับนี่ low หนึ่ง high หนึ่งเงี้ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะขีด แนวโน้มในทางลงก็คือ downtrend เส้นสีแดงนี่ครับขีดไป นะครับขีดไปตามจุดสูงสุดของมันนะครับตัวตัว เราก็จะได้แนวโน้ม นะครับก็จะคาดได้ว่าเนี่ย ถ้ามันมีไฮสามเนี่ย มันอาจจะไม่ทะลุเส้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เส้นตรงนี้เขาก็จะเรียกว่า เส้นแนวต้านนะครับ หรือว่า resistance line นะครับ ส่วนรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบหัวและไหล่นะครับ head and shoulder นะครับดูตามเส้นสีดำนะครับ เส้นสีดำ สมมติว่าหุ้นมันขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วปรับตัวลดลงมาตามเส้นสีดำนี่ครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นลักษณะคล้ายๆตรงนี้จะเป็น หัวไหล่นะครับตรงนี้จะเป็น head เป็นหัว นี่จะเป็นหัวไหล่อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็สามารถสร้างเส้น neckline แบบนี้ตึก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 เป็นเส้นประขีดไปนะครับ ถ้าเราอยู่ระหว่าง ถ้ามันถ้าถ้าแนวแนวโน้มหรือว่ากราฟกันอยู่ในช่วงนี้นะครับเรามาดูว่าเอ๊ะหลังจากที่เราสร้าง neckline แล้วเนี่ย ราคาหุ้นได้หลุด neckline ลงมาไหมนะครับ ถ้ามันจะหลุดถ้ามันหลุด neckline ลงมาแล้วเราควรจะไปรับตรงไหนนะครับโดยทั่วๆไปนะครับเขาจะกะระยะจาก head ถึงเส้น neckline นะครับแล้วจากระยะที่มันหลุดมา ก็จะมาถึง ก็จะเท่ากันนะครับบริเวณนี้กับตรงนี้จะเท่ากันนะครับเพราะว่าจากบริเวณที่หลุดเนี่ยสูงเท่ากับความสูงของเส้น neckline ไปที่ head นะครับก็จะเป็น เป้าหมายราคาที่เราจะ เข้าไปรับนะครับแต่ ก็ต้องดูเหตุการณ์ด้วยนะแต่ในทางทฤษฎีเนี่ย นะครับเป้าหมายที่หลังจากหลุดไปแล้วเนี่ย ก็จะกะประมาณเท่า head ตรงนี้นะครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดการกลับตัวของแนวโน้มดูจากกราฟแท่งเทียนหรือดู indicator ต่างๆซึ่งเราจะเรียนในบทต่อไป นะครับถ้าดูแล้วมันเออน่าจะกลับตัวตรงนี้แล้วก็เข้าซื้อแล้วจุดที่ขายก็คือ มาขายบริเวณที่เป็น neckline นั่นแหละครับเรา เราก็ต้องจินตนาการล่วงหน้าว่ามันอาจจะไม่ผ่าน neckline ตรงนี้แล้วก็ดิ่งลง ต่ออะไรเงี้ยครับ เรามาตั้ง ที่ neckline แต่อาจจะต่ำกว่า neckline สักนิดหน่อยนะครับบางทีมันไม่ถึงคิวเราก็จะเสียโอกาสเปล่าๆนะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเส้น up trend นะครับส่วนสีแดงนี่ก็จะเป็น down trend นี่เป็นรูปหัวและไหล่กลับด้านนะครับ reversal head and shoulder นะครับ ถ้าหุ้นลงมาเรื่อยๆนะครับ จากบริเวณนี้เส้นสีดำนี่นะครับปรับตัวลดลงมานะครับ เรามาสร้างตรงนี้เอาอีกแล้วครับเป็น head and shoulder นะครับ หัวและไหล่นี่ไหล่ซ้ายไหล่ขวานะครับ เป็นหัวและไหล่กลับด้านนะครับ เป้าหมายราคาที่มันจะทะลุ neckline ขึ้นมาได้ก็คือบริเวณจาก neckline มาที่ head นี่ครับแล้วก็มาตั้ง ราคาเป้าหมายที่ขายตรงนี้ครับ เรามารอรับซื้อที่ บริเวณ neckline อีกครั้งนะครับถ้ามันไม่หลุดมันจะดีดกลับขึ้นไป นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ Triple Top นะครับ รูปแบบ Triple Top เนี่ยในตลาดต่างประเทศส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ เพราะว่า คนมันเหมือนเจ็บแล้วจำนะครับ ว่าขาขึ้นมาสองครั้งเนี่ย ที่เดิม นะครับ ไม่ผ่านเขาก็ไม่เล่นละ นะครับ อีกครั้งต้องผ่านนะครับ แต่หุ้นไทยจะเห็นได้บ่อยๆครับ มี Triple Top นะครับ ก็คือการ ทำจุดสูงสุด นะครับ สามยอดอย่างเงี้ย เราก็สามารถขีด neckline บริเวณนี้ได้นะครับ ถ้ามันหลุดลงมา จาก neckline ก็เป้าหมายก็คือความสูงของ head นั่นเองนะครับ มองไปคล้ายๆกับ รูปแบบหัวและไหล่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าไหล่ซ้ายไหล่ขวามันโตเท่ากับ head นั่นเอง เขาจึงไม่เรียก head and shoulder เขาเลยเรียก triple top แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น triple bottom นะครับ กลับกัน กับเมื่อสักครู่นะครับ คือราคาได้ลงมาจุดต่ำสุดนะครับสามครั้ง นะครับ เมื่อมันผ่าน neckline ขึ้นไปได้นะครับ นะครับเป้าหมายที่เราจะตั้งขายในช่วงสั้น นะครับ ก็คือจากบริเวณ neckline มาถึงจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้ เราอาจจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการ ถ้าเกิดหุ้นได้ทำ triple bottom อย่างนี้อย่างนี้แล้วนะครับ โอกาสที่มันจะวิ่ง ขึ้นไปเลย ก็มีนะครับ ถ้าไปขายบางทีอาจจะรับซื้อคืนไม่ได้ นะครับ แต่ว่า เราอาจจะทำกำไรช่วงสั้นๆนะครับ เพราะว่าตลาดจะเกิดการพักตัวนะครับ ก็หาจังหวะดูนะครับ อันนี้เป็น double top นะครับ เมื่อสักครู่เป็น triple อันนี้เป็น double นะครับหลักการก็เหมือนกันนะครับ คือเราต้องพยายามหาเส้น neckline ให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุด neckline ลงมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดการดีดกลับขึ้นมาของราคาแล้วไม่ผ่าน neckline ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ตรงนี้ก็จะดิ่งลงไปเลย นะครับ ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามก็คือ double bottom ถ้าเกิด จุดต่ำสุดสองครั้งนะครับแล้วไม่ต่ำไปกว่านี้ โอกาสกลับตัวของแนวโน้มก็จะเป็นไปได้นะครับ เร็วไปไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบตามแนวโน้มเดิมนะครับเมื่อสักครู่คือการกลับตัวของแนวโน้มนะครับ รูปแบบตามแนวโน้มตามแนวโน้มเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นรูปฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือ symmetry triangle นะครับ เป็นสามเหลี่ยมสมมาตรนะครับแบบที่สอง ascending triangle นะครับเป็นสามเหลี่ยมฐานสูงขึ้น นะครับแบบที่สามจะเป็น descending triangle นะครับ สามเหลี่ยมยอดต่ำลง นะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบ ธงและสามเหลี่ยมชายธงนะครับ flag and pennant formation นะครับ และเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ rectangular formation นะครับ และรูปแบบทรงลิ่มนะครับ wedge formation นะครับ และก็สุดท้ายรูปแบบต่อเนื่องหัวและไหล่ นะครับ ลองมาดูนะครับ แบบนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเป็นยังไงสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ เส้นสีดำเนี่ยนะครับตามเส้นสีดำเป็น เป็นเส้นของราคาหุ้นนะครับ แล้วแกว่งตัวนะครับลักษณะ เป็นสามเหลี่ยม ถ้าเราลากเส้นแนวโน้มนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ในเว็บจะเห็นผมเขียนให้ดูบ่อยๆนะครับ คือจุด จุด จุดต่ำสุดก็ยกขึ้นจุดสูงสุดก็ต่ำลง แบบนี้เขาเรียกว่า symmetry triangle นะครับ เรา ลากเส้น แนวโน้มไว้นะครับเพื่อจะดูจุดตีทะลุว่า เออถ้ามันแกว่งเข้าหามุมสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วมันจะไม่มีที่ไปก็ต้องเผยตัวแล้วว่า จะขึ้นหรือจะลงนะครับ ส่วนใหญ่จะถ้าเกิดแบบรูปร่าง สามเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้ ก็มักจะเกิดตามแนวโน้มเดิมที่มันขึ้นมานะครับ พักตัวแล้วก็ไปต่อนะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมฐานสูงขึ้นนะครับ ascending triangle นะครับ ก็คือ เส้น สีดำเป็นกราฟนะครับ นี่ก็เป็นเส้นแนวโน้มนะครับ ฐานได้สูงขึ้นคือจุดต่ำสุดยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่มีจุดยอดที่เดิม นะครับดูลักษณะนี้คล้ายๆ triple top ใช่ไหมครับแต่บังเอิญ จุดต่ำสุดมันยกตัวขึ้นเรื่อยๆก็เป็นสายที่ดีนะครับ ถ้าเรา วาด เส้นแนวโน้มไว้อย่างนี้นะครับแล้วมันตีทะลุขึ้นไป ก็คือ แนวโน้มของมันได้เคลื่อนตัวไปทางเดิมนะครับ อย่างนี้ก็เรียกเป็นภาวะกระทิงอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมยอดต่ำลง นะครับแบบนี้ก็เริ่มไม่ดีนะครับถ้าว่า หุ้นลงมานะครับส่วนใหญ่ไม่จะเกิดขึ้นตอนหุ้นลงนะครับ หุ้นลงนะครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนจะเป็น triple bottom นะครับแต่บังเอิญว่าจุดสูงสุดมันไม่สามารถสูงขึ้นไปได้มันต่ำลงเรื่อยๆเพราะงั้นก็เหมือนกับว่ามันขึ้นไปไม่ไหวนั่นเองนะครับในที่สุดมันก็ต้อง ทะลุลงมาจนได้นะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นแนวโน้มตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเส้น neckline ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่จะ ตกลงมา แล้วทำให้ราคาเป็นไปตามแนวโน้มเนี่ย ก็จะมีสูงนะครับ ตัวนี้เป็นภาวะหมีนะครับ สามเหลี่ยมยอดต่ำลงหรือ descending triangle เนี่ย มักจะเกิด ในทางลงนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบธงนะครับคือธงขนานลงนะครับ ลักษณะนี้ว่าขึ้น ราคาหุ้นได้ขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับแล้วแกว่งตัว จุดสูงสุดก็ต่ำลงนะครับจุดต่ำก็ต่ำลงแบบนี้นะครับเอียงอย่างนี้ ถ้าเราขีด เป็นลักษณะขนานกันแบบนี้เป็น channel อย่างนี้ขนานลง เราก็ต้องดูในเส้นของเราแล้วล่ะครับว่าถ้ามันตีทะลุลงมาก็ แต่ว่า มันไม่ได้ยืนยันตามแนวโน้มเดิมนะแต่มันทะลุข้างบนไปนะครับ ก็จะเป็นไปตาม แนวโน้มเดิมส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นธงขนานลง แล้วจากมันจะเป็นไปตามแนวโน้มเดิมนะครับถ้าเกิดหุ้นกำลังขึ้นอยู่ก็จะขึ้นต่อ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมชายธงนะครับ มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ สามเหลี่ยมสมมาตรเมื่อสักครู่นะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับแต่ใช้เวลาน้อยกว่านะครับ แล้วก็มันสามารถยืนอยู่เหนือเส้นแนวโน้มได้นะครับ ถ้าตรงนี้ วอลุ่มมันน้อยลงมาด้วยนะครับ จากที่มันขึ้นมานะครับตรงนี้วอลุ่มหายไปนะครับก็เป็นไปได้ว่าเนี่ยครับกำลังก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมชายธงอยู่นะครับ แล้วก็มาขีดแนวโน้ม เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมชายธงสะบัดขึ้น นะครับเป็นตามภาพเลยนะครับ แล้วก็มาขีด เส้นแนวโน้มเมื่อไหร่ที่มัน ตีทะลุ เส้นบนหรือเส้นล่างลงมาก็จะเป็นไปตามแนวโน้มนั้นนะครับ อันนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมชายธงสะบัดขึ้นครับแผ่นนั้นนะครับ มันทะลุลงมา ก็จะเป็นไปตามแนวโน้มเดิม นะครับแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ธงขนานลงนะครับ แล้วขีด เส้นสีแดงนี้ไว้นะครับเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่า เมื่อไหร่ที่เราควรจะ เลิกถือหุ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดเส้นที่เราขีดไว้เราก็ต้อง ขายทิ้งแล้วครับ อันนี้ เป็นรูปแบบ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า falling wedge นะครับ รูปทรงลิ่มในตลาดขาขึ้นคือขึ้นมาระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็พักตัว แบบนี้ นะครับ จุดยอดก็สูง โทษจุดยอดก็ต่ำลงนะครับ จุดต่ำก็ต่ำลงด้วยครับก็เราก็สามารถขีดเทรนด์ นะครับ เป็นลักษณะทรงลิ่มแบบนี้ครับเมื่อมันตีทะลุขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ ถือครองหุ้นนั้นต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตรงกันข้ามนะครับ rising wedge นะครับยกตัวสูงขึ้น ครับดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ท้ายสุดก็ไปไม่รอด นะครับ จุดสูงสุดก็สูงขึ้น จุดต่ำก็สูงขึ้นนะครับแต่ท้ายที่สุดไม่ทะลุนะครับไปไม่ได้แล้วก็ ต่ำลงกว่าแนวโน้มที่เราขีดไว้ตรงเส้นสีแดงนะครับนี่เราก็ต้อง ขายทิ้งนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ในขาขึ้น นะครับ ลักษณะแกว่งตัวเป็น ขนานนะครับเราสามารถขีด เทรนด์ ให้มันขนาน ได้นะครับแล้วมันทะลุขึ้นไปเราก็ถือหุ้นต่อนะครับ ถ้าเป็นลักษณะลงมาแบบนี้แล้วเกิด ขนานแบบนี้พักตัวอย่างนี้ ก็เป็นไปได้ว่า มันก็จะ ปรับตัวลดลง นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นรูป รูปแบบต่อเนื่องหัวและไหล่กลับด้านนะครับ มันคล้ายๆ triple top อีกแล้วใช่ไหมครับแต่เพียงแต่ มันมีตรง บริเวณ head นี้ต่ำลงมากว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็สามารถขีด เป็น neckline แบบนี้ ได้นะครับหรือมันทะลุขึ้นไปได้ มันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบต่อเนื่องหัวไหล่ นะครับแนวโน้ม ลงต่อไปเหมือนกับแนวโน้มที่มันเคลื่อนไหวลงมานะครับอันนี้เราก็ขีด neckline เส้นสีแดงแบบนี้นั่นเองครับ รูปแบบต่างๆก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขีดกันจริงๆใน กราฟจริงๆนะครับหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีมาแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็กลับไปเปิดใหม่ ดูใหม่ว่ามีรูปแบบอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองไปขีดกันดูนะครับ ครับคราวนี้เราก็มาลอง ขีดเทรนด์จากเซตนะครับจากของจริงนะครับสมมุติเราจะหา แนวต้านของบริเวณที่เราต้องการ ทราบนะครับ เราก็จะใช้จากจุด reference นะครับจุดยอดสองจุดที่ใกล้เคียงนะครับ ที่เราลองลากเส้นดู นะครับ แล้วก็จะได้ นะครับ เส้น downtrend ที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็น เส้น resistance หรือว่าเป็นเส้นแนวต้านนั่นเองนะครับ ส่วนแนวรับของเซตนะครับเราก็จะหา จากจุด bottom นะครับหรือจุดต่ำ แบบนี้นะครับ ก็ขีด ไปนะครับ ก็จะได้ แนวรับนะครับประมาณหกร้อยสี่สิบแบบนี้เป็นต้นนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูเป้าหมายระยะใกล้ๆนะครับ ถ้า เราจะหาแนวรับ นะครับ ของเซต ในช่วงนี้นะครับ เราก็ขีดเส้นแนวโน้มนะครับ จากจุด bottom ขึ้นมานะครับ เราจะได้เส้นบริเวณนี้นะครับ คือเส้นแนวรับของเซตที่จะหล่นมาได้ นะครับถ้าหลุดมาก็แสดงว่าแนวโน้ม ไม่ดีนะครับเทรนเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือการ หาแนวรับแนวต้านโดยใช้ เส้นแนวโน้มนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ เส้น speed line นะครับ เราก็ คลิกไปที่โหมด speed line นะครับเราก็ลองลากดู ครับ เราลาก speed line มาพาดจุดตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นที่เข้ามาใกล้เคียง ก็จะได้เหมือนเส้น trend line เมื่อสักครู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เซตได้ทะลุ เซตได้ทะลุผ่านแนวต้านตรงนี้มา แล้วเราอยากจะรู้ว่าต่อไป แนวต้าน จะเป็นตรงไหน หรือบริเวณไหนนะครับ ถ้าเราใช้เส้น speed line ขีด จุดต่อมานะครับ เป็น top อยู่ตรงนี้นะครับ แนวแนวต้านถัดไป ก็จะเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดนะครับ ซึ่งอันนั้นยัง ไม่ต้องวิเคราะห์ไปไกลขนาดนั้นนะครับ เราก็จะดูแนวโน้มเป็น step by step ไปก่อน นะครับ ถ้าลองเส้นลากเส้น support โดยใช้ speed line นะครับ ก็จะเห็นนะครับ เซตอยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือการใช้งานการขีดเส้นเทรนนะครับ